สหภาพแรงงานคือองค์กรที่จัดตั้งขึ้นโดยคนงาน หรือองค์กรที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของลูกจ้างในสถานประกอบการ หรือในกิจการอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือในกลุ่มสาขาอาชีพหนึ่ง ที่เป็นอิสระจากอำนาจของรัฐบาล นายจ้าง และมีการบริหารตามระบอบประชาธิปไตย ที่สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการกำหนดและควบคุมนโยบายต่างๆ เพื่อคุ้มครองลูกจ้างทุกคนที่เป็นสมาชิก ในเรื่องเงินเดือน ค่าจ้าง สวัสดิการ ความสะดวกสบาย และความปลอดภัยในการทำงาน รวมไปถึงหลักประกันความมั่นคงตลอดทั้งชีวิต และอนาคตของครอบครัว สหภาพแรงงานฮีโน่ย้อนไปเมื่อ สามสิบห้า ปีที่ผ่านมา ในเวลานั้นพนักงานบริษัทไทยฮีโน่อุตสาหกรรม ได้เริ่มรวมกลุ่มกันขึ้นที่ฝ่ายแม่พิมพ์ เนื่องจากฝ่ายแม่พิมพ์มีการทำงานที่ใช้เวลาทำชิ้นงานค่อนข้างนาน การส่งมอบชิ้นงานต้องใช้เวลาเป็นเดือน พนักงานที่ถูกโยกย้ายมายังฝ่ายนี้ จึงไม่เป็นที่ต้องการของฝ่ายผลิตรถบรรทุก ซึ่งบริษัทก็คิดเหมือนกันว่า พนักงานที่ถูกย้ายมาฝ่ายแม่พิมพ์ส่วนใหญ่ เป็นพนักงานที่ยากต่อการควบคุมของหัวหน้างาน และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้พนักงานทั้งหมด เริ่มรวมตัวกันเพื่อจัดตั้งสหภาพแรงงานขึ้นที่ฝ่ายแม่พิมพ์นั่นเอง โดยมีผู้ริเริ่มก่อตั้งประมาณ สิบ ท่าน และได้จัดกลุ่มพูดคุยกันอย่างลับๆ เพื่อหาแนวทางการรักษาความเป็นธรรม ระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง ด้วยการพยายามศึกษา ค้นคว้า และเข้าฝึกอบรมด้านกฎหมายแรงงานต่างๆ จนสำเร็จ และมีความเข้าใจอย่างดี ด้วยการนำของแกนนำทั้ง สิบ ท่าน ในเรื่องการจัดตั้งสหภาพแรงงานอย่างเป็นทางการ จนกระทั่งได้ไปขอจดทะเบียนสหภาพแรงงาน โดยใช้ชื่อจดทะเบียนครั้งแรกว่า สหภาพแรงงานอุตสาหกรรมรถยนต์ไทยฮีโน่นั่นเอง
ปัจจุบันนี้ผมก็เห็นแล้วว่าสหภาพฮีโน่เดินทางมาอยู่ในจุดจุดหนึ่ง ที่คิดว่าก็น่าสมบูรณ์แบบ
สมัยที่ก่อตั้งกับสมัยนี้เหมือนเปลี่ยนแปลงสภาพไปเลย พูดคุยกันง่ายและมีแรงงานสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ตอนที่ได้เป็นประธานก็ได้ช่วยให้สมาชิกสหภาพได้มีสวัสดิการดีขึ้น
เราเดินมา สามสิบห้า ปีแล้วนะครับก็คิดว่า ในอนาคตข้างหน้านะครับก็หวังว่าเราจะเห็นภาพสหภาพโตขึ้นไปเรื่อยๆ
ในอนาคตผมอยากเห็นสหภาพแรงงานของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับทั้งภายในและภายนอกขององค์กรเรื่อง แรงงานสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ก็อยากจะให้มีการแรงงานสัมพันธ์ที่ดีระหว่าง นายจ้างกับลูกจ้าง แล้วก็สมาชิกเอง
ผมอยากให้ในอนาคตของสหภาพนะฮะ รักรู้รักและสามัคคีนะฮะแล้วก็เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต
อยากให้สหสหภาพฮีโน่มีความเป็นปึกแผ่นสามัคคี ตลอดไป
และอีกหนึ่งเสียงสำคัญที่พร้อมจะผลักดันสหภาพแรงงานฮีโน่ให้มั่นคงและอยู่เคียงข้างพนักงานฮีโน่ทุกคน
ในส่วนของ อนาคต ที่ผมอยากให้ สหภาพฮีโน่มีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการเรียนรู้ก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับของสหภาพ สอง ในเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับของบริษัท สาม เรื่องของพรบแรงงานสัมพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วก็พรบสองพัน เรื่องของการคุ้มครองแรงงาน และก็พรบในเรื่องของความปลอดภัยในโรงงานและชีวอนามัย คือนี่ไม่ใช่สัญญา แต่ผมจะทำให้สหภาพแรงงานฮีโน่มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป แล้วก็ในเรื่องของสวัสดิการผมจะทำให้ดียิ่งขึ้นต่อๆไป ด้วยหัวใจที่จะก้าวไปด้วยกัน
ตลอดระยะเวลา สามสิบห้า ปี ภายใต้เจตนารมณ์เดียวกันของการดำเนินงานและหัวใจดวงเดียวกัน นั่นคือความเป็นหนึ่งเดียวของสมาชิกสหภาพแรงงานฮีโน่ ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร จะขออยู่เคียงข้างพนักงานทุกคนตลอดไป ด้วยหัวใจที่จะก้าวไปด้วยกัน